<laughs> เดินระวังหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งกลับบ้านแล้วใครมาตัดต้นไม้วะเนี่ย ผมตัดปะ ผมตัดไหม น่าจะเป็นผมนะครับ ถ้าไม่ใช่ผมก็อาจจะเป็น Herobrine Oh my god มี Herobrine ด้วยเหรอโอ้ไม่หลุมอีกแล้ว เยอะเหลือเกินหลุมเนี่ย เฮ้ยแล้วบ้านเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ Where is my house? เอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Minecraft นะครับ ก็อาจจะงงนะฮะ งงเด้ <laughs> ผมงงเลยนะครับมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย ก็เข้าเกมมาครับแล้วก็ติดบั๊กครับ ตายนะฮะนี่เห็นไหมSuffocate in a wall นะฮะคือติดบั๊กตายนั่นเองนะครับ ก็ <laughs> โคตรกดผิดนะฮะกดอะไรวะ F5 นะครับโคตรเสียใจนะฮะต้องเดินกลับไป ที่จริงเนี่ยทางหลังเราเนี่ยมันก็มีไบโอมอันอื่นนะครับ เป็นไบโอม น่าจะเป็นป่าด้วยนะ แต่เรามองไม่เห็นเองนะฮะดูทางนู้นก็มีนะนู่นนะแต่เรามองเห็นมีแค่ไบโอมนี้ฮะ <laughs> ว่ะทำไมเรามันตาแม่นะเสียดายจังน่าจะไปฝั่งนู้นเนาะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำการเดินกลับ เดี๋ยว เราไปเจอกันที่นู่น นะครับผมไป เอาละฮะเดินทางมาถึงบ้านเก่าของเรานะฮะจำได้ไหม นะ ฮัลโหลบ้านเก่ายังอยู่ดีสบายใช่ไหม เรามาเอาของเผื่อมีอะไร ควรจะเอาไปนะฮะพกติดตัวไว้นะฮะกว่าจะเดินทางไปถึง นะครับ ของพวกเนี้ยนะฮะของที่ อาจจะจำเป็นนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่เอาไปก่อนนะฮะ โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยว เอานี่ด้วยนะเนี่ยไอเตียงนอนเนี่ย มาทั้งทีก็เอาให้คุ้มหน่อย นะในนี้โหเนี่ยโอ้โหทอง64อัน โอ้โหดีที่กูกลับมาเอานะครับ <laughs> เนี่ยลืมโอ้ยลืมของแบบชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปสู่ ที่นู่นนะครับไป โอ้ what the bugs นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันบั๊ก โคตรบั๊ก <laughs> บั๊กอย่างเยอะฮะ ดูดิ นั่นทองครับผม นะ เนี่ยทอง เห็นปะ โอ้มันจะบั๊กอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะกลับถูกไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่มัน <laughs> เป็นหลุมสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ โอ้โห อย่างบั๊กครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ดูดิ โคตรบั๊กเลยครับ บั๊กอย่างเยอะ ดูดิ บั๊ก <laughs> ขึ้นมาเป็นแท่งเลยครับ นู่นก็เป็นแท่ง นี่ก็เป็นหลุม โอ้ my god เอาละครับ ก็มาถึงสวรรณาแล้วนะฮะ เนี่ยแหละ ก็เป็น ที่ที่ผมมาเจอนะครับ ตรงนั้นมีพัมกิน นะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บพัมกินก่อนเด้อ ขอแวะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปต่อที่หมู่บ้าน NPC ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ฝั่งนู้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค โอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าผมจะ หลงทางนะฮะ หลงทางครับผม จังหวะนี้ คงต้องนอนก่อนนะฮะ แล้วก็ คงจะ โอ้ นะครับผมหลงทางแล้วมันไม่ใช่ทางนี้ครับ มันไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ทางนี้นะ ผมเดินกลับมาทางเก่าวะเนี่ย ชิบหายแล้วครับผมหลงทางละ ทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ย พิกัดก็ไม่มีนะครับไม่ได้จดพิกัดไอ้บ้านหลังใหม่ไว้นะฮะ โอ้โหวัวเยอะมากครับอยากจะฆ่าเหมือนกันแต่ว่า อยากหาบ้านให้เจอ เฮ้ยแล้ววันนั้นผมไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เนี่ยถ้ามาทางนี้ก็เจอไบโอมนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ละ ผมหลงทางครับผม เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงก่อน หลงทาง ยังไงก็ต้องหาให้เจอมันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันไม่ไปไหนหรอกมั้ง เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า มาดูรอบครับ ทางไหนมันเป็นไปได้บ้างกัน เฮ้ย นู่นปะ ตรงนู้นน่ะเห็นเขียวๆฮะ เหมือนจะเป็นสวน หรือเปล่า น่าใช่ฮะ ก่อนอื่นก็ต้อง ทำการฆ่าไก่ ฆ่าไก่ ฆ่าไก่นะฮะเพื่อเอาขนไก่นะครับแล้วก็เนื้อไก่ ไปกินแล้วก็ไปทำลูกธนูด้วยเอาไม่ตายไม่เอาไม่ตายไปไหนไปไหนไก่ไก่ไปไหนไก่ไก่ไก่ ผมว่าน่าจะเป็นทางทางไหนวะ ทางนั้นฮะ เห็นมันเป็นเขียวๆครับน่าจะใช่หรือเปล่า โอเคไหนๆก็โอ้โหดูโคตรมหาฝูงวัวนะครับผม ตึบตึบตึบ สองทีครับผม ปึ๊บปึ๊บสองทีปั๊บปั๊บสองที ปั๊บปั๊บสองที ปั๊บปั๊บสองทีจัดไป ปั๊บปั๊บสองที โอเค เดี๋ยวล่าเนื้อวัวไปด้วยแล้วกันเนาะ นะครับมาทั้งทีต้องมาให้คุ้มครับผม เดี๋ยวเนื้อ เนื้อมา ปั๊บปั๊บ มา ปั๊บ มานี่ มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน ไปทางไหนแล้ววะลืมละ ชิบหาย ลงแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลืมดูทิศด้วยมันทางไหน ทางไหนวะ เมื่อกี้เราลงมาจากเขาลูกนั้นใช่ปะ น่าจะเป็นทางนี้ครับ โอเคเราพอแล้วแหละนะฮะวัว เนื้อ30กว่าอันนะครับ นี่ไงฮะหมู่บ้าน NPC ครับผม ใช่หมู่บ้านเดียวกันปะวะเดี๋ยวนะประเด็นคือมันใช่หมู่บ้านเดียวกันไหม นะฮะ ทำไมมันอยู่ ไม่ค่อยคุ้นเลยเว้ย รู้สึกผมไม่ค่อยคุ้น หรือว่ามันคนละหมู่บ้านปะวะเนี่ย เฮ้ย ผม รู้สึกว่า มันไม่ค่อยคุ้นเลยครับ มีบล็อกเหลือเยอะไหมเนี่ย บล็อกเหลือไม่เยอะด้วยต่อไปถึงปะวะ <laughs> อยากต่อบล็อกไปไม่น่าจะถึงนะน่าจะต้อง เนี่ยครับไม่ถึงนี่หว่า เดี๋ยวนะโอ้ยกดผิด ว่าจะกด shift ดันไปกด control นะครับผมวิ่งเลยเมื่อกี้ แม่นะฮะไม่เป็นไรโดดแบบนี้ก็ได้ โดดหย่อยๆฮึบชึบ step การไต่ภูเขาฮะ ฮึบ ผมศึกษามาผมเรียนมา ผมดูพี่ทูมา you know tape true true faster เนี่ย คนละหมู่บ้านปะวะ เนี่ยครับมันเป็นคนละหมู่บ้านกันครับ ซึ่ง ชิบหายแล้วไงฮะ แล้ว ไอหมู่บ้านเดิมที่ผมอยู่ไปทางไหนวะ ผมจำได้ว่ามันเฮ้ยนี่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยหวะ หรือเปล่าวะ เนี่ยหมู่บ้านเดียวกันผมว่า รู้สึกใช่หรือคนละหมู่บ้าน คนละหมู่บ้านดิ เดี๋ยวนะกดชิปนะครับ เนี่ยถ้าหมู่บ้านเดียวกันมันจะมีเหมืองอยู่ อ่ะคนละหมู่บ้านครับ ดูแล้ว เฮ้ยนู่นไงหมู่บ้านหนึ่งนู่นฝั่งนู้นครับ เอ้าแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง มีอีกปะวะเดี๋ยวนะผมดูก่อน เฮ้ยเราจะเจอหมู่บ้านเยอะไปแล้ว เนี่ย เฮ้ย นู่นหมู่บ้านหนึ่งครับโอเคเดี๋ยว เอาเป็นว่าเราลองมา สำรวจหมู่บ้านนี้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ผมหิวมากครับ ผมหิวมาก ตั้งเตาเลยไหมตั้งเตาเลย ใส่ ไก่ย่าง5ดาวนะครับพร้อมถ่าน1ดอก โอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ หมู่บ้านนี้รู้สึกจะมี blacksmith ใช่ปะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ที่มันโดนไฟไหม้อะ หรือไม่ใช่วะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ blacksmith เป็นบ้านธรรมดาที่ไม่ใช่โดนไฟไหม้มันเหมือนสร้างไม่เสร็จอะถ้าไฟไหม้มันต้องลามดิครับ โอเคเอาเป็นว่า แล้วก็หมู่บ้านนี้ไม่มีคนด้วยนะ เฮ้ยแปลกมากครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีคนแม้แต่คนเดียว เป็นหมู่บ้านสะอาดครับผม ร้างฮะ ร้างเลย โอ้มันไม่ค่อยน่าอยู่เลยหมู่บ้านนี้ ดูดิไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียว มีแต่ เนี่ยมีแต่สวนร้างเปล่าๆเฮ้ยมันมีหมู่บ้านแบบนี้ด้วยเหรอ ใน Minecraft มันมีหมู่บ้านร้างด้วยเหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะทั้ง ใน Minecraft PE แล้วก็ Minecraft ตัวเนี่ย Minecraft Com เนี่ยครับ มันมีแบบหมู่บ้านร้างด้วยเหรอ หมู่บ้านที่ไม่มี NPC เลยอันนี้ผมเพิ่งเคยเจอจริงๆนะ เฮ้ยแบบนี้ได้เหรอ มันมีพลังงานอะไรหรือเปล่าลาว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  โอเคเอาไก่มากิน pickaxe ไม่มีด้วยนะประเด็น <laughs> pickaxe ไม่มีใช่ไหมไม่เอาไม่ไปเลยก็ได้ผมว่าเราไปดีกว่านะฮะก่อนไปแล้วก็ ทำลายฮะ ทำลายสิ้นซากครับผม มาโดแบบ ถ้าเป็นหมู่บ้านก่อนเนี่ยมันมีคนใช่ปะเราก็จะมีมารยาทนะฮะ เราแต่หมู่บ้านนี้มันไม่มีคนไง เราก็ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับมันโตไม่โตเอาหมดนะฮะโตไม่โตผมเอาหมดละ เราไม่มีใครอยู่ไงเราไม่ต้องกลัวใครมาด่าเรานะครับ <laughs> ปกติมันก็ด่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันด่าในใจนะครับแต่หมู่บ้านนี้แบบไม่มีใครเลยนะฮะเราก็ แม่ทำนิสัยเสียนะครับ <laughs> นิสัยไม่ดี นะครับ เรื่องเร็วๆไว้ใจผมนะครับ <laughs> นี่เอาให้หมดอย่าให้เหลือ นะครับ ปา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 เรียบร้อยยังมีข้างบนอีกใช่ไหมครับ มีข้างบนใช่ไหมจ๊ะมีวัวด้วยเอาวัววัวก็เอาวัวผมก็เอา มาทำอะไรนี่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 ตีซะหน่อยนะครับ แบบโหดเหลือเกิน <laughs> เกีย ตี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  นะครับเนี่ยพวกข้าพวกอะไรเนี่ยเอาหมดอะไม่โตผมก็เก็บอะ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับซึ่งผม สันนิษฐานนะครับว่า มันจะเป็นบ้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเอาอาหารไว้มือขวาแล้วกันเนาะจะได้กินง่ายๆนะครับผม เลือดรีรัวๆเลือดเต็มแล้ว โอเคครับผมว่าของตอนนี้น่าจะ respawn แล้วของที่มันตกอ่ะ อู้ไม่ goodness เลวีนนะครับอย่าได้ตกลงไปเชียวแหละ นะถึงใต้เลยนะลูกเอ้ย ถึงใต้เลยเด้อ นะครับตกลงไปนี่เจ็บนะครับผมโอ้โหเลวีน โคตรลึก oh my god เสียวนะฮะ เสียว <laughs> ไม่ใช่คนกลัวความสูงนะ แต่เสียวความสูงนะครับผม กดชิปไว้เลยลูก นะฮะ อย่าปล่อยนะลูกเอ้ย โอเคครับ มันจะมืดอีกแล้วใช่ปะ มันจะมืดอีกแล้ว อีกรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ เดินมาฝั่งนี้ฮะ เราจะเจออีกหมู่บ้านหนึ่งใช่หรือไม่ มาถูกทางวะเนี่ย ฮะ ถูกทางไหมเนี่ย แบบ part นี้นี่หลงทางทั้ง part <laughs> part แห่งการหลงทาง my god โอเควัวเยอะๆแล้วก็จะมืดอีกแล้วนะครับ โอเคเราจะวิ่งไปเด้อ วิ่งไป นี่ไง เราเจอหมู่บ้านแล้ว ใช่ปะ ใช่หมู่บ้านนี้ปะ น่าจะใช่นะครับ ดูแล้วคุ้นๆนะครับ ผมว่าใช่แน่นอนเลย ผมว่าใช่แน่ๆผมว่าใช่ครับ โอ้ไม่ <laughs> เดินระวังหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะรีบวิ่ง กลับบ้านแล้วใครมาตัดต้นไม้วะเนี่ย ผมตัดปะ ผมตัดไหม น่าจะเป็นผมนะครับ ถ้าไม่ใช่ผมก็อาจจะเป็น Herobrine โอ้ my god มี Herobrine ด้วยเหรอโอ้ไม่หลุมอีกแล้ว เยอะเหลือเกินหลุมเนี่ย เฮ้ย แล้วบ้านเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ Where is my house? Where is my house? เฮ้ยเดี๋ยว มาถูกทางวะเนี่ยกู เดี๋ยวนะบ้านผมไปไหน เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่มันบ่อน้ำใช่ไหม อ้าว เนี่ยผมจำได้บ่อน้ำเนี่ยเราทำ part ที่แล้วครับ ซึ่ง เราปลูกข้าวไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ เนี่ยตรงเนี้ย บ้านผม แล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้ผมตัดไปแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ผมเจาะเป็นบ้าน แล้วพร้อมกับของ เฮ้ยทำไม มันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ ผม กดออกจากเกมแล้วก็เซฟด้วยนะ เฮ้ย แม่ง บักแดก ชิบหายแล้วครับ แล้วทำไมมันไม่เกิดเนี่ย action ก็ normal ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มอนเกิดอยู่นะครับ โอ้โห เอา ซอมบี้ เอากดทิ้งดาบ โอ้ my god เดี๋ยวกดผิด I am กดผิด โอเค นะฮะ เอาดาบมาแล้ว ไปกด Q เฉยนะฮะ แม่จะกด W กด Q เฉยเลย โอ๊ย ตายเหอะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะ นอนกันเลยแล้วกันนะครับ เนี่ย ผม suffocate in a wall นะครับ ซึ่งมันบั๊กซะแบบ ดูดิ ไอ้ฟาร์มข้าวที่เราปลูกกัน part ที่แล้วก็ยังหายนะครับ หายไปเลย โอ้ my god มันเกิดอีหยังขึ้น โอ้ my god ตัวเกมก็บั๊กนะครับ เนี่ย งงฮะ งง งงไม่ละเรื่อง งงเด้ โอ้โห my god part นี้นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ <laughs> เดินกลับบ้านแล้วก็มาพบกับ บั๊กอันยิ่งใหญ่นะฮะ บ้านหายนะฮะ ของหายทุกอย่างหาย อ๋อ fuck <laughs> โอ้ fuck เนี่ยหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตรงนู้นมีอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่เป็นหมู่บ้านร้างครับ มันมีหมู่บ้านร้างด้วยเหรอ ใน Minecraft นะฮะ โอ้ suck โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้นะฮะ อาจจะสั้นๆนะครับ เป็น part สลับการบั๊กนะฮะ โอ้โห มันเกิดอีหยังขึ้น มันเกิดอีหยังขึ้น มันจังเป็นจังซี แบบนี้เอาดาบแตกนะฮะ ทองที่เราสะสมมา แอปเปิลทองที่เราหามาได้ ทางรถไฟจำนวนมหาศาล หายวับไปกับตานะครับผม โอ้ยนอ เป็นหยังมันก็เป็นจังสี่เนาะพี่น้องเอ้ย เอา นะฮะ เอาละสำหรับ part นี้นะครับผมก็คงจะลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของกันใหม่ หวังว่ามันจะไม่บั๊กอีกนะ ถ้ามันบั๊กอีกนะ กูไม่เล่นแล้ว สวัสดี สำหรับวันนี้สวัสดี นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะ
กล้องทางนี้สวัสดีครับ
Bye.